ก็ลุงไม่อยู่เนาะลุงไม่อยู่ก็เลยไม่ คนขับไม่อยู่ก็เลยสตาร์ทไม่ได้นะ สามหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ นะครับติดต่อได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าและพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ทางช่อง YouTube นะครับทั้งสองช่อง และสวัสดีกับ เอฟ ซี ทางเพจ Facebook พรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านวังแดง ตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถ รถไถ รถไถมือสองนะครับไม่รู้มือสองหรือมือสามนะแต่คือเป็นรถไถนะ ไอ้คันนี้เป็นรถไถอีซากินะครับท่านผู้ชมจะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับว่าเจ้าคันนี้ราคาเท่าไหร่บาง เอฟ ซี บางท่านนะครับเคยชมรถไถดัดแปลงที่ผมนำเสนอไปแล้วก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ยังไม่เคยชมคลิปของผมนะครับเดิมๆทีก็ผมก็จะทำเกี่ยวกับรถไถดัดแปลงนะฮะแต่ตอนนี้ก็ หันมาทำ มี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าให้ผมพยายามหารถไถมือสอง มาลงให้หน่อยเพราะว่าอาจจะได้เป็นตัวเลือกตัวช่วย ให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ต้องการรถไถมือสองแบบนี้ด้วยนะครับมาหลังๆผมจะ พยายามหาร้านแบบนี้ ให้กับท่านผู้ชมได้รู้ได้เห็นได้ทราบกันนะครับว่ามีของดีๆอยู่ที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าพรรธน์พลไลฟ์สไตล์และเพจ Facebook ด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับว่าเจ้าอิซากิคันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับไปรับชม ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะฮะว่าเจ้ารถคันนี้รุ่นไหน นี่ครับนี่คืออิซากินะครับอิซากิ T ที เอส นะครับ ที เอส สองห้าศูนย์ศูนย์หรือว่ายี่สิบห้าแรงนะครับน่าจะเป็นยี่สิบห้าแรงเนาะ ที เอส ที เอส นี้ผลิตในไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมผมไม่ค่อย รู้ว่าเท่าไหร่ว่า ที เอส มันหมายความว่าอะไรแต่ตัวเนี้ยน่าจะ ยี่สิบห้าแรงนะครับเป็น ที เอส ยี่สิบห้าแรง อิซากินะครับเนี่ยเครื่องก็ ทำความสะอาดใหม่นะฮะทำความสะอาดก็ตามสภาพนะครับบอกเลยนะครับว่ารถรุ่นนี้ตามสภาพ ดูยางเดี๋ยว ผมให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอก ราคากันทีหลังว่าราคาเท่าไหร่แต่ เกิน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 ไว้เลยนะครับว่าราคาราคาไม่ถึงครึ่งแสน นะ ราคาไม่ถึงครึ่งแสนนะครับบอกไว้เลย เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะมาบอกราคากัน มาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ ยางนี่เป็นยาง L นะฮะ ยาง L แล้วก็ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางนี่จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสภาพดีอยู่นะ มีหลังคา
แบตเตอรี่ไม่มีนะครับแบตเตอรี่ไม่มีแต่ใส่แต่ว่าใส่ได้ใส่ให้ได้นะครับคันนี้ มี ตัวปั่นโรตารี่หนึ่งตัวนะฮะ แต่ว่า ยังไม่มีใบนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่ใบให้นะฮะเดี๋ยวใส่ใบให้ นี่อ๋อนี่นี่นี่ใบอยู่นี้ครับนี่นี่ ใบอยู่ที่นี่นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบให้แค่นั้นเอง ตามสภาพนะครับบอกก่อนเลยนะครับว่าตามสภาพนี่ มีอุปกรณ์สองชิ้นนะฮะ ตัวนี้รู้สึกจะมีอุปกรณ์สองชิ้น หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ หรือว่าจะมีโรตารี่ชิ้นเดียวผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะสอบถาม กับป้าอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ราคานี้เดี๋ยวผมบอกที่หลังนะ
นี่
นี่ยางหน้านะครับ ยางหน้า ลายสาม ไดสตาร์ทมีพร้อมสตาร์ทติดนะครับคันนี้สตาร์ทติดเพียงแต่ว่า ยังไม่ได้แบตใส่แบตนะครับ แล้วก็ลุงไม่อยู่เนาะลุงไม่อยู่ก็เลยไม่ คนขับไม่อยู่ก็เลยสตาร์ทไม่ได้นะ ก็ถือว่าสภาพนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเอ๊ะละเจ้าคันนี้ กับรถไถดัดแปลงไอ้คันนี้ถูกกว่ารถไถดัดแปลงนะผมบอกเลยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ราคาถูกกว่ารถไถดัดแปลงนะเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันราคาเท่าไหร่อิสกินะ เดี๋ยวสักครู่สักอดใจสักครู่นะฮะ คันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพัน บาทครับทุกท่าน สามหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ นะครับติดต่อได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่วางอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เบอร์อะไรนะผมจำไปแล้วนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับมามาเร็ว มาก่อนได้ก่อนนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ระบบเกียร์ ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น control หรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะอิซากิ นะฮะ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ ไม่มีบริการส่งนะครับ ต้องมาดูเองกับตาแล้วก็มา เลือกมาลากเอาไปเองได้ได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่บ้านวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาไม่ถูกก็โทรศัพท์สอบถามได้ตามหมายเลขที่ผม วางไว้หน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าพรรธน์พลไลฟ์สไตล์และเพจ Facebook พรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ